สวัสดีครับพบกับช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวพูดกันไปเองแบร์นาร์โด้ ซิลวาเผยแล้วอยากย้ายซบทีมไหนแบร์นาร์โด้ ซิลวาปีกตัวฉกาจของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดปากเผยอย่างชัดเจนแล้วว่าต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมไหน และไม่ใช่สองสโมสรที่สื่อลือกันอย่างเป็นตุเป็นตะซิลวาเป็นพ่อค้าแข่งทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกรายที่หวังย้ายสโมสรเนื่องจากเขาประสบความสำเร็จกับเรือสีฟ้าครบแล้ว และตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนารวมทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีเป๊ป กูร์ดิโอลานายใหญ่สเปนิชรั้งตัวดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสให้อยู่รับใช้สโมสรได้ผลสำเร็จเนื่องจากพ่อค้าแข้งร่างเล็กถือเป็นคีย์แมนคนสำคัญของสโมสร ซึ่งไม่อาจหาใครมาแทนที่ได้ กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาซิลวาเผยกับสื่อว่าเขาไม่ได้สนใจย้ายไปหากินกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหากแต่ต้องการย้ายกลับสู่เบนฟิก้าทีมบ้านเกิด ผมอยากกลับไปที่เบนฟิก้าหากสโมสรต้องการผมมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสตาร์วัย ยี่สิบเก้า ปีเอ่ยกับ ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสโดยเขาเป็นเด็กปั้นโดยตรงของเหยี่ยวลิสบอนก่อนย้ายไปร่วมทีมโมนาโกด้วยค่าตัว สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว หกร้อยสิบหก ล้านบาทในปี สองพันสิบห้า และตามด้วยการเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ผมไม่มีทางเล่นให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตหรือสปอร์ติ้งลิสบอนมันจะไม่เกิดขึ้นซิลวาเสริมถึง สอง ทีมคู่แข่งร่วมชาติ ทั้งนี้ซิลวาซึ่งประเดิมสนามกับเบนฟิก้าตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี และพาทีมเหมาคว้า สาม แชมป์ของประเทศได้ในซีซั่น สองพันสิบสาม ต่อสัญญากับเรือใบสีฟ้าไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในซัมเมอร์หน้าเอาละครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Sport News ที่เด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ